สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปลายจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยนะคะ องค์ที่ 1 นะคะ อันนี้เป็นแผ่นหลังกรอบของพระสมเด็จนะคะพี่ๆ แผ่นหลังกรอบนะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่ 1 นะคะ แผ่นหลังกรอบ แล้วก็องค์ที่ 2 องค์ที่ 2 เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ อันนี้เหมือนมีการซ่อมมานะคะพี่ๆ ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ 2 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 3 นะคะ องค์ที่ 3 เป็นเหรียญพระพุทธโสธรลงยานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนปีพ.ศ. 2538 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธร พระพุทธโสธรนะคะ องค์ที่3ต่อไปองค์ที่4นะคะ องค์ที่4เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ วัดบ้านไร่ 2536 นะคะ ค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ องค์ที่4นะคะ ต่อไปองค์ที่5นะคะ องค์ที่5เป็น รูปถ่ายล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่5นะคะ ต่อไปองค์ที่6นะคะ องค์ที่6เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่ารุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะ วัดแม่น้ำคูเก่านะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมองค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7นะจ๊ะ องค์ที่7หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2506 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดเป็นองค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ปี15นะคะ องค์นี้มีกริ่งด้วยนะคะ มีเขย่าแล้วมีเสียงกริ่งนะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินวัดองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะจอบหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ องค์ที่9นะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปทักมาได้เลย ทักมาดูรูปเพิ่มนะคะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะจ๊ะ องค์ที่11เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังนะคะ ปีพ.ศ. 2473 นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12นะคะ องค์ที่12เป็นเหรียญพระพุทธโสธรเมืองแปดริ้วนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่12ต่อไปองค์ที่13นะคะ องค์ที่13เหรียญหล่อหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าที่ระลึกพ.ศ. 2478 นะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14นะคะ องค์ที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรพร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะ องค์ที่14นะคะ เอ๊ะ ใช่ไหม เอ๊ะหลวงพ่อโสธรองค์ที่15นะคะพี่ๆองค์ที่15นะคะ ไม่ใช่14นะคะ หลวงพ่อโสธร ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16เป็นพระสมเด็จนางพญานะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่16นะคะ พี่ๆ สมเด็จนางพญานะคะ ต่อไปองค์ที่17นะจ๊ะ องค์ที่17เหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ องค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ค่ะเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆองค์นี้องค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19นะคะ องค์ที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ องค์ที่19ด้านหลังนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะ หลวงพ่อคูณเป็นองค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20นะคะ องค์ที่20เป็นเหรียญสักครู่นะคะ เหรียญองค์ที่20เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2520 นะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นองค์ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21นะคะ องค์ที่21เป็นพระสมเด็จ ข้างหลังเป็นตาแผ่นดินนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ตราแผ่นดินนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ 21 นะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากว่าหนูให้ดูเร็วไป ทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ พระในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS นะคะไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ฝากพี่ๆติดตามทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณ 6:30 หรือเกือบๆ 1 ทุ่มนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ